สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 28 คืนวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2568 ลาสพามาสเสมอกับอาลาเบส 2-2 คืนวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 เรอัลบายาโดลิดแพ้เซลตาบีโก้ 0-1 มายอร์กาชนะเอสปันยอน 2-1 เบียเรอัลแพ้เรอัลมาดริด 1-2 จิโรนาเสมอกับบาเลนเซีย 1-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 เลกาเนสแพ้เบติส 2-3 เซบียาแพ้แอตเลติกบิลเบา 0-1 โอซาซูนาแพ้เคตาเฟ่ 1-2 ราโยบาเยกาโนเสมอกับเรอัลโซเซดาด 2-2 แอตเลติโกมาดริดแพ้บาร์เซโลนา 2-4 สถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 28 บาร์เซโลนาอันดับที่ 1 นะคะซึ่งลงแข่งไป 27 นัด ชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 5 ค่ะ มี 60 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 2 คือเรอัลมาดริด แต่มาดริดลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดนะคะ โดยแข่ง 28 นัด ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 60 แต้ม ขณะที่แอตเลติโกมาดริดอยู่ในอันดับที่ 3 28 นัด ชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 56 แต้มค่ะ อันดับ 4 แอตเลติกบิลเบา 28 นัด ชนะ 14 เสมอ 10 แพ้ 4 มี 52 แต้ม อันดับที่ 5 เบียเรอัลนะคะ 27 นัด ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 7 มี 44 แต้ม อันดับที่ 6 เรอัลเบติส 28 นัด มี 44 แต้มค่ะ อันดับที่ 7 เรอัลมายอร์กา 40 แต้ม อันดับที่ 8 เซลตาบิโกมี 39 แต้ม อันดับ 9 ราโยบาเยกาโนมี 37 แต้มนะคะ อันดับที่ 10 เซบียามี 36 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 11 คือเคตาเฟ่ อันดับที่ 12 เรอัลโซเซดาดมี 35 แต้ม อันดับ 13 จิโรนาค่ะมี 34 แต้ม อันดับ 14 โอซาซูน่าลงแข่งไป 27 นัดมี 33 แต้ม ส่วนเอสปันยอนอันดับที่ 15 นะคะ 27 นัดมี 28 แต้มค่ะ ขณะที่อันดับ 16 คือบาเลนเซีย 28 นัดมี 28 แต้ม อันดับ 17 อาลาเบส 28 นัดมี 27 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 18 เลกาเนส 27 แต้ม และอันดับที่ 19 ลาสพามาส 25 แต้ม รวมทั้งอันดับที่ 20 ค่ะเรอัลโซเซดาด 28 นัดมีเพียงแค่ 16 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 28 โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไป 22 ประตู คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดยิงไป 20 ประตู อันเต้ โบดิเมียจากโอซาซูน่ายิงไป 15 ประตู ราฟินยาจากบาร์เซโลนายิงไป 13 ประตู ส่วนโอยันซันเซตจากแอตเลติกบิลเบายิงไป 13 ประตู โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 29 คืนวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 แอตเลติกบิลเบาลงสนามพบกับโอซาซูน่าในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 เรอัลโซเซดาดพบเรอัลบายาโดลิด 20 นาฬิกา เอสปันยอนพบกับแอตเลติโกมาดริดในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที อาลาเบสพบราโยบาเยกาโนในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที เรอัลมาดริดพบกับเลกาเนสในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 เคตาเฟ่พบกับเบียเรอัลในเวลา 19 นาฬิกา บาร์เซโลนาพบกับจิโรนาในเวลา 21 นาฬิกา 15 นาที บาเลนเซียพบกับมายอร์กาในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที เบติสพบกับเซบียาในเวลา 2 นาฬิกา และเวลาเดียวกันเซลตาบิโกพบกับลาสพามาส ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ